กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจว่าท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับ
ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับเลขหกตัวออก แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ เลขสามตัวบนออก สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ เลขสองตัวล่างออก เจ็ดสาม เจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับเลขหกตัวออก แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ เลขสามตัวบนออก สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ เลขสองตัวล่างออก เจ็ดสาม เจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับเลขหกตัวออก แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ เลขสามตัวบนออก สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ เลขสองตัวล่างออก เจ็ดสาม เจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับเลขหกตัวออก แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ เลขสามตัวบนออก สามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ เลขสองตัวล่างออก เจ็ดสาม เจ็ดสามฟัง